The army did deploy snipers um, and they deployed them to lethal effect. And there are many cases in which the army, uh, in which victims were shot in the head. Many, many cases where they were shot in the head. Uh, so clearly the snipers were aiming for headshots. Human Rights Watch องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนสากลแถลงเปิดตัวรายงาน d e s c e n t Into Chaos Thailand 2010: r a s i a r Protest and the Government Crackdown หรือถ้ำกลางภาวะฝุ่นตลบการชุมนุมเสื้อแดงและการปราบปรามประชาชนในปี2553เกี่ยวกับกรณีการสลายการชุมนุมทางการเมืองในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมปีที่แล้วที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ รายงานดังกล่าวคือการประมวลข้อสรุปจากการเก็บข้อมูลด้วยการสัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้องจำนวน94คนจากกลุ่มผู้ชุมนุมเหยื่อผู้ได้รับผลกระทบพยานหลักฐานนักวิชาการนักข่าวทนายความนักสิทธิมนุษยชนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยรักษาความปลอดภัยตำรวจและกลุ่มอื่นๆ โดย Human r i g h t s w a t c ตตั้งข้อสังเกตว่าจนถึงตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบใดๆต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งไม่ว่าผู้กระทำผิดจะเป็นฝ่ายใดก็ต้องมีการนำตัวมาดำเนินคดี every time somebody was harmed whether they were a protester or a soldier or a police officer the case needs to be investigated the facts need to be determined and the people responsible for I'll accountability layer be held accountable. Not beyond the capacity the stake here that. And come the question account capacity that and It not to to of do of is จากการเก็บข้อมูลของ Human Rights Watch พบว่ามีหลักฐานจริงที่ยืนยันว่าทหารใช้สไนเปอร์จัดก,การกลุ่มผู้ชุมนุมขณะที่รัฐบาลปฏิเสธมาตลอดว่าทหารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก,กับการสังหารประชาชนที่อยู่ในวัดประทุมวานาราม The army spokesperson uh, denied that soldiers had killed anybody at Wapatum. It said that it was an internal conflict among the Reds. And at various times, the government has said that there was nobody on the BTS tracks. Uh, I think there were there are enough witnesses that we don't need this video. But this video uh, does make it quite clear that there were indeed soldiers on the BTS tracks. นอกจากนี้ยังมีการหยิบยกประเด็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพในช่วงการชุมนุมรวมถึงการประกาศใช้เขตกระสุนจริงซึ่งถือเป็นการละเมิดมาตรฐานสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงรวมถึงการสอบสวนคดีของ DSI ที่ไม่สามารถนำไปสู่การเปิดเผยความจริงใหม่ๆได้เพราะถูกครอบงำจากฝ่ายรัฐบาล